ไว้หน่วงเด่น
เอาไม่
<laughs> ไทยของ
ครับ มาแล้วครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับจากที่เมื่อวานเนาะครับพี่น้องมาใส่บ่วงไว้มื้อนี้เฮาก็จะมาเยี่ยมครับ
เยี่ยมบ่วง
ครับมาเยี่ยมบ่วง
เยี่ยมบ่วงหางหนูพี่น้องครับผม
งานครับ
นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องครับอาจจะบ่
งานสันนั่นแหละ
เห็นหงปานใดพี่น้องครับผม ใส่บ่วงหัวหน้าเด่น
ใส่บ่หลายบ่วงหรอกครับ
วันนี้ลมแห้งเนาะ
งานเมื่อวานมันจวดไปเลยเด้อครับปานนี้
นี่ครับแต่เก่าจะจู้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 เลยติ
งานครับ เมื่อวานนี้มันจวดไปแล้ว
นี่ครับบ่วงครับ
เอา
มีไม้พร้อมครับ
มีไม้ครับไม้ ที่ไม้นี่
<coughs> ไม้หนึ่งใส่บ่วงเด่น
ไม้หนึ่งใส่บ่วงหนึ่งครับแต่ว่าไม้นี่รู้สึกว่า
ห้อยต่ำมันบ่
บ่ทันเห็นบ่วงอยู่ครับหลงมอง
เอากันนั่นดี
เฮ้ยครับ
นั่นดียับไปอีกนั่นนั่นละลักยังไงนั่นน่ะน่ะ
โอ้นี่บ่ครับโอ้แผลตูนครับแผลนี่ มาครับ
ไปเรื่อยครับพี่น้องครับผม
ปุ๊บ ไม่ เหงือดไพ่นะครับเนาะ
นี่นะ
เอานับบ่วงน้ำกันลืมว่ะ
ใส่ ประมาณ30 บ่วงบ่
1 3 4 5 6 6นี่กับแป๊กครับ
ใส่นี่คือใส่บกูครับพี่น้องครับผม
6
เพราะว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่ถืออีกกันบ่
งานครับ อุ้ย อะ
ยัง ห้อยต่ำมันบ่
แมนครับ ตายเลยครับ
ยังตาย
คนยังบ่ได้ครับ
ถือติ
บ่ คือบิดจังซี่วะ
ห้อยมันต่ำเนาะ ห้อยหนูต่ำนะครับ ยามเช้าลมแห้งพี่น้องครับผมครับตะเวนกำลังขึ้นโอ้สุดยอดเลย
7 7บ่วง
ใส่เบ็ดใส่เห็นหลวดเบอร์อะไรหุ่นน่ะ
เบอร์12ครับ
นี่ครับคือเอายำบ่วงลวดครับผมใส่บ่วงลวดครับ
8
ใส่ไก่บ่นี่
ไก่อยู่ครับ ใส่หลายบ่วงอยู่นะครับวันนี้
อันนี้ล่มครับ
เอาบิดอีกแล้วครับมื้อนี้ คือบ่ติดหวังคือผ่านไปจังซี่ซื่อๆวะ
โอ้ยมันเพราะมันผ่านเต็มไหม
โอ้แย่วะ
เห็ดบวงกลมดีแต่ว่า ลมแห้งแต่ว่า
ลมหนาวนำตำเถือบหมาเหงียน
<laughs> ถือไม้เงี้ยไปเลย ที่หน้านี่ดิ
แม่นครับ
อ้าววันนี้มันคู่คว้างมั้นี่
แม่นครับ
โอ้
ที่จริงก็ขี่รถเขามาได้
ใส่ น้ำคู่คว้างครับ ครับเบิ้งครับ อีเกืองได้พี่น้องครับผมพุ่น
ไม่สวยงามครับเช้าตรู่เกินเช้าตรู่ครับ
บรรยากาศยังมาสอบพี่น้องครับคือวันนี้คือไม่มีหมอกวันใดวะเนาะ
มันล่มมั้งครับ
ครับผมนี่ครับกองเฟียงครับเป็นตะนอนดีๆครับพี่น้อง นอนเฟียงเกียกตุ่มเลย <laughs>
โอ้ยต้องหอยผ่าน
มีแต่ห้อยพัน
นี่ครับ
คือเสียว่าแต่ว่าบ่ดีปานใดเด้อนี่
นี่ครับผ่านครับ
มีแต่พัน
อันธพาล
ครับเบิ่งไปเรื่อยพี่น้องครับผมลุ้นกันไปครับถึงว่าบ่ได้เฮาก็เบิ่งครับพี่น้องครับ บ่ได้หลังใดก็ได้หลังหนึ่งเลยพี่น้อง
แม่นครับ
เพราะว่า ลมมันแห้งครับ
บ่ฟูกหลังใดก็ฟูกหลังหนึ่งครับ
คันลมแห้งหนูบ่ค่อยออกหูครับมันหนาวครับพี่น้อง
เมื่อวานยามมาป่านนี้ได้เลยครับ เอ้ามีแต่ห้อยผ่านไหมหัวหน้าคือเป็นจังซี่วะ
โอ้ยตามอีกแล้วครับพี่น้องพุ่น
เอ๊ะ บ่วงบ่หมานบ่คือเป็นจังไดวะ
บ่วงใหญ่บ่ เอาซ้ำพ่อหลุม้หัวนี่ไหม
โอ ตาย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 
เอาพ่อซ้ำหลุมหัวนี่ไปเลย
แย่เลยวะ
หนูมันท่านนี่มีหนูใหญ่
ไม่ครับไม่
ครับวิธีการห่างครับผมนี่ครับเฮ็ดบ่วงกลมๆมีไม้ไว้ครับผมปื๊ดครับพี่น้องมึงไม้นี่ <laughs> คือต่อกันเนี่ยไม้นี่ไหม
นี่แหละครับ ใช่ครับ เอาดักดิ
ไม้เดียวก็คือหลังเดียวเลยติ
หนึ่งแมนครับเดี๋ยวมีจำอะไรครับ หนึ่งอันนี้ เฮียนสองลงอีกแล้วครับบ้าน
มันลากไปติ
เอา ผ่านอีกไหมเขาหนาโอ้มันคือเป็นสี่วะ
ไม่ นี่ผ่านเขาหู้เลยนี่ บิดแล้วเลย
โอ้ ห้อยมันเดินผ่านมันบ่เขาวงไม่เขาหนาแบบเบียดคางวางไหม
แม่น
แย่วะ
ช่วงนี้หนูบ่ทันมีห้อยบ่แล่นตามห้อยไปเลยครับ
อย่าอยู่เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
เพราะว่าน้ำบ่ทันนี่ขาดปานใด
ใส่แมกงูเก่าเลย เดี๋ยวเจอกันนะครับ
ใส่บ่กู้ครับเพราะว่าหนูบ่ทันนี่หมดครับ
ครับ ลอง
แต่ถ้าใส่มาได้จักตัวนี่ แต่เปิดฤดูกาลใส่เลย
โอ้หลายอยู่ครับเพราะว่าอยู่องค์ก็ยังอยู่ตรงนี้ซุ่มบ่ทันได้ตาย
เด้ ยามขายขายจังไดนี่
ขายขายคือเบิร์แล้วครับขายโล200
กิโล200เนาะ
แม่นครับ
แบบว่าลกคนแล้วจังสั่งกิโลติ
แบบว่า ครับโลคนแล้วครับโลคนเรียบร้อยครับ นะครับเฮาสิพาไปอีกแล้วครับเนาะ เดินทางไปอีกไกลเติบ เหมือนกับต้นไม้
โอ้บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องครับผม สุดยอดครับสุดยอดนี่ครับ
สดชื่นครับอีสานบ้านเฮา นี่ครับผู้ใดจะมามูลีคนอีสานนะครับเด้อ
โอ้ยพุ่นพี่น้องครับตะเวนกำลังขึ้นพี่น้องครับบรรยากาศจังซี่ หายากพี่น้องครับผม คันบ่ตื่นเช้านี่บ่พอเด้อครับบรรยากาศจังซี่
มื้อนี้ครับมื้อนี้เฮาสิ ผลงานเฮาสิมีจักแต้มบ่บุครับ
ครับลุ้นกันไปพี่น้องครับลุ้นครับ อันนี้งามแต่บ่วงกลม
อันนี้บ่หมานครับอันนี้บ่หมาน มาครับ
โอ้ห้อยเปลี่ยนเตือเลยครับผม
อ๋อ
ยัง
มันมีแมวที่ห้องน้ำ
เฮ้ยมีเลยเด้
นั่นดิ
เห็นแล้วขี่แมวเลย้
โอ ก็บ่จวดแล้วแบบนี้เห็นปะ
เออ ถือกินแมวบ่ออกมาเลย้
โอ ตายตาย บ่วงหนึ่ง สอง
ครับยังไปสิมีปลาขอนบ่พอปลาขอนบ่
มีอยู่ครับ
มาลุ้นกันครับพี่น้องแต่เก่าขันยามาซ้ำนี่จุดๆเล่นบ่
มีอันครับ
ดูพี่น้องมึงครับเพิ่งขวยหนูพี่น้อง นี่ครับ
สาม
เรียกขวยหนูครับ โอ้หลังนี้ไม่ออกมาบ่พลาดได้เด่นนี่เสีย
สี่ ทักไปซื้อครับให้มันออกให้มันเข่า
นั่นพอรอรอบมาสิบ่พลาดเลย
เพราะว่า ดักให้บ่วงมันเมิดครับ โอ้ยต่ำอยู่วะ
ห้อยต่ำเอียงจังหน่อย
หนูหน่อย เนาะ
ลมว่อยๆครับผมบรรยากาศ
ลมไปว่าคิดหอนน้องยามสิเข่าดอกบอลนอน
เอานี่เป็นแต่ปลาหลายแถวเนาะ
นี่อยู่ดิ เอาเลยครับพี่น้องจวดจาดจวดจาดตัวใหญ่ครับพี่น้อง
ใส่
เอาละครับพี่น้องจวดจวดเดอะซีรีส์ครับพี่น้อง
โอ้คนเฮาบ่ติงกับว่านั่นได้ไหม พี่น้องครับ
สาม เขาดักอยู่พี่ที่ข้างหลังก็เป็นหวัดพูดวะ
เจ้ นี่ครับย่ำถือจังซี่นะพี่น้อง
จวดจาดจวดจาด
มันตัวดักหันติ
แมนเขาดักพี่ดิ
นี่ครับห้อยไม้ครับ
ครับ
มันเลียนมาพี่ ตัวนี้เลยครับผม
สามเอา
เอาบ่ปลดเตือน
สองอันอยู่ไสวะ สี่หก
นี่ครับ
พี่น้อง
ตัวนี้เลยครับพี่น้อง
ไม่ทำมือว่านเลยวะ
ไม่
เขาติจับยังไงล่ะครับนี่คือบกัดครับ
โอ้สูนี่แต่พ่อมันเห็นมันต่ำบ่วงแล้วแม่ต้องเห็ดบ่วงใหญ่ตัวนี้
ว่าเอาตัวหน่อยดิ
บ่ตัวน้อยติ เอาจับหัวก่อน
จับยังไงครับจับไป
เอาเกือบบูดเน็กไว้แล้วก็จับตัว
มัน สอดแล้วเลยครับนี่มันรุ่นบางเลยครับ
เอาก็ ดิ
มันคือบูดเจ้าเลยครับ
บ่มีไม้ติไม้เน็กข้อไปคนตัว่
แม มึงมัน
คูบเลย
ฮะ
คูบมันสั่นเอาคูบเลย
โอ้ยไหวผมคูบตัวครับ
เอา
ผมก็บ่ถนัดเลี้ยงบ่วงตัวไหนเลยครับ แม่ตัวนี้
จับหาง มันสิหลุดไปก่อนเด้ ตุกใหญ่เลยพี่น้องครับตัวนี้ประมาณโลเลยพี่น้อง
เฮ้ย ตกใจ
นั่นแม่จับมันสิแม่ตัวจับหัวบัดนี้
จับสิบ่ครับ จับเจ้าใช้ครับบัน
จับหัวบัดนี้
โอ้ยมันจะให้มันง้อมากเลยครับ
บ่งอดหรอกครับ เจ้าจะตกใจมันก็งอนตัว ใส่ใหญ่เลยพี่น้องครับ
โอ้ใส่ไงครับจับมือว่านครับ อ่ะ
คาดซ้ำแมวเลยพี่น้องครับคุณนะ
มันจะตายเลยไม่อยากให้มันตายวะ
เอา มันจะกันใจตายเด้
อีเลยหัวหน้ามันทำ
เฮาจับมันแต่ว่าเฮาปล่อยเลียน <laughs>
มันจุดสลบก่อนนี่หัวหน้าเนี่ยเอาใส่ธง
นี่ครับตัวใหญ่เลยพี่น้องครับตัวนี้ประมาณโลเลยพี่น้องครับ ตัว ครับขันหนูขันเดียวออกน้ำ
คันเทียบด้วยครับมันตัวนี้คันเทียบเลยคุ้มครับเท่านี้
นี่ ลงทุน จักบาทเหรอเบ็ดเป็น ลวดกดหนึ่งไหม 10 กว่าบาท
น่ะเปิดได้ไงนะ
พี่น้องครับ
อู้ตาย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 มันจะตายก่อนนะ
เอาไหมเจ้าละ
นี่ครับคันเทียบเลยครับพี่น้อง คันเทียบเลยพี่น้องคันเทียบเลย นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ
ตัวใหญ่เลยครับผม
ใหญ่กว่าหน้าผมนะครับ
พี่น้อง
นี่ครับ
ป้าตัว
โอ้ตัวนี้8 โลครับแปดตัวนี้เพราะเมื่อวานได้ตัวหนึ่ง8 ขีด
เอาลงไป หดหดหด
เดี๋ยวข้างหน้าถ้าสลบแล้ว
เรียบร้อยครับ บ่ตายหรอก
นี่ มันหันใจปลาเนี่ยจะขึ้นที่ข้างหน้า
แม่น
โหดเลยวะ
แต่ว่านี่คือติดใหม่ได้นี่
โอเค
ป้าตัวใหญ่เลยครับ
เจ้าอีกแล้วครับพี่น้องเจ้า
มันใหญ่ก็แขนเลยนี่ ป้าตัว แบบนี้ใครได้จัก ได้ตัวหนึ่งคือถือว่าคุ้มบ่
คุ้มครับคุ้มแล้วครับมื้อนี้
ถ้าได้ 4-5 ตัวนี่สุดยอดคุ้มเลย
คุ้มแล้วครับมื้อนี้คุ้มแล้ว
ตัวใหญ่เลยพี่น้องครับ
เมื่อกี้ผมนับได้แค่10
ป้าหมูนะครับเลยติ
กวางนี้เขาจะเอากลับไปโม่กันนะครับเนาะเขาสิบ่ใส่ไว้
กลับไปดัดแปลงใหม่กัน
นี่นะครับช่องที่ผมใส่
ห้อยแปลนเตือด
ขนาดภาพเพิ่นมาเบิ่งช่องที่ผมใส่นะครับมันสิใส่แบบ
ใช้ช่องเลย
สิบ่แปลนคักเด้ครับนี่ครับนี่เพราะว่ามันสิมีห้อยมันหมุนสิตมผ่านจังซี่ผมมักครับนี่
โอ้ อืม
นี่ มันสิเสียบไว้นี่มันบ่ นี่สิมีห้อยสิตมผ่านหญ้านี่คือหมองใหม่ๆฮะนะครับ ผมก็บ่ได้เฮ็ดใหญ่ดอกแต่ว่านี่มันตัดยาวแล้วก็เลยเอาเลย
โอ้ ตัวหนึ่งนี่ ผมว่าซ้ำเงาแขนหมดเลยพี่น้องครับตัวหัน
โอ้ยตกใจหาห่วงเลย
มันฟื้นแล้วติ
ฟื้นแล้ว โอ้ จวดแต่ซีรีส์แต่ว่า
ตัวใหญ่เลยวะแบบนี้ก็ได้จักมือละ10 ตัวนี่ว้ายบ่ต้องเฮ็ดหยังแล้วครับพี่น้องครับผม
โอ้
อย่างต่ำบ่ต่ำกว่าตัวละ100ละตัวหนึง ลงทุน ลวด กดหนึ่งก็ประมาณ20 กว่าบาท
10 บาทครับ เอาแมงหลุดมา
เอาเลยเท่านั้นล่ะ
นี่เขาแน่นขนาดเนาะ
แม่นหลุดเปิดเลยล่ะ
เนี่ยดูดิ มันของมันผ้ามันของงักๆไปเลยดิ
แม่นครับอันแรกๆคือมันตำไปเลยล่ะตำแล้วก็จัง ของเอี่ยวเลยมัน
คือว่าจะดินแห้งนะครับ
นี่ครับห้อย
นะครับห้องสิใส่ สอดจังหวัดพุ่นวะ
โอ้ดีต้นฮอนนี่คันออกมาพี่กลางพุ่นแล้ว
น้ำหากันสลั่นเนาะ
กลางให้หน้า ดีต้นมันดินให้อยู่คันบ่ดินนี่บ่เห็นเลย
เราจะใส่หมองนี้นะครับเนาะ ซองนี่นะครับอ้าว
ยังนี่ฟื้นแล้วครับฟื้นแล้ว
ตัวใหญ่แห้งๆหลายเลยครับ
ว้ายว่าแล้วเนาะตัวหน่อยแห้งหน่อยเลย
แม่นใช่ไหม
ครับ
สวบขากูซะ
<laughs> ไปฉีดยาบาดทะยักได้หนูกัด
กัดแล้วไม่หัวหน้าว่านตัวหนึ่งไหม ว่านเท่ากันได้เนาะครับเนาะ
มาได้สองตัวไหม
สองตัวครับตัวใหญ่เท่านี้แหละตัวหนึ่งตัวหนึ่งน้อยครับ
อ๋อตัว ครับวันนี้ใส่แล้วมีแนวไม้พร้อม
ต้องไม้ครับมันสั่นหลงครับ
<laughs>
แต่นี่ก็หลงอยู่นี่หายไปอันหนึ่งนี่อยู่ซื้อใดบุนี่
มัน บ่ได้งับนับเก่าคือเบ็ดเด้อนี่
บัวครับ เดี๋ยว
ครับแจ้งแล้วครับพี่น้องครับแจ้งแล้วแจ้งแล้ว
รู้
แจ้งจ้างปัง
ได้ไหมวะ กูได้ใส่หนีไป
ไอ้พันในความ พันของผู้ก็ถือดีกันเด้
เนี่ย งานห้องมันยังไงไหม
พอ หนูช่วงนี้นะนี่มันบ่เป็นห้อยคักเด้ เป็นห้อยข้อฉีดตมนี่ ครับอย่างเรื่อยๆพี่น้องครับผมไปรุ่นกันครับ มาลุ้นนำกันพี่น้องครับผมภาพพี่น้องลงทงลงทาวันนี้ครับผม
หลังครับ
มาแตะเสาแตะเซี่ยว
ไงแถวน่ะ
ฮะ
ปานนี้หนูจะเต็มโอ่งของเราได้บาท
โอ้ยนั่นก็เฮ็ดออกตัว ตัวใหญ่เลยครับ
สูดจัดสูดจัด
นี่แหละครับผมคันถือตะเลือดตัวนี้ตะมันนะพี่น้องครับผม ที่กี้ผมก็เคยใส่กันครับพี่น้องไปเต็มกระสอบแต่ละมือ บ่วงหลายๆยามมาว่าสิเฮ้ย
บ่วงวะ
พอดีครับโกยหนูครับพี่น้องครับ
ตรงนี้มีเก่าบ่วงนะครับเนาะ
เป็นรุ่นหัวหน้าครับ อึ๊บอึ๊บ
ไม่เห็นหูครับ
เปิดไฟยามติ
หนึ่งบ่วง เดี๋ยวพยายามครับไม่เห็นหูครับสองบ่วง สามบ่วง
อยู่ใต้ต้นไม้ครับพี่น้องครับ
สี่บ่วง หนึ่งสาม ห้าบ่วงว่านไหนอยู่นี่แหละครับ
เด้
ว่านไหนอยู่นี่แหละ ห้าบ่วง
ตัวใหญ่ประมาณห้อยเปลี่ยนเตือด
ห้าบ่วง เป็นคือบอยอยู่นี่คุณรู้หน่อยครับอยู่นี่ ห้าบ่วง
เด้
โอ้ห้อยพานครับหูดไปเลยครับ
เด้
หูดครับวันนี้หลังนี้หูดครับพ่อที่ได้มาเฮ็ดไม้นะครับเนาะ
หมดไปเลยเด้
จะเป็นหนูหน่อยมั้งครับจังสิ
หนูหน่อยหนูต่ำ
หูดแล้วครับนะครับหูด
จากเห็ดใหญ่ๆมันโหดจะวัดหน่อยเนาะ
งานครับ เราต้องเฮ็ดให้มันสโลปลงจังหน่อยเพราะว่าเวลาหูดมันสิจูบลงล่างง่ายๆครับ
ใส่ไปมือได้ยังสิกู้นี่หรือว่าใส่จอหมดกะคักจังกู
บ่ครับมืออาจจะเป็นมืออื่นก็ได้กู บ่เนี่ย
ใส่ กูไปใส่ทางใหม่แม่นบ่
งานครับ กูไปใช้ทางใหม่ มื้อนี้ผมว่าจะไปใช้ทางคุณนะครับโน่นน้องเท่า แต่ว่าบังเอิญนั่นเขาเจ้ามาจากทางไหนบ่มีบริกับหนึ่ง
<laughs> แบบว่ามาข้างขึ้นใส่นอนเล่นวะ
แม่นครับ สี่แล้ว
มันเป็นราคาครับหนู
ห้า หก
เฉลี่ยแล้วกิโลละ200แหละครับย่างต่ำเลยพี่น้องครับผม แต่หนูเลี้ยงกิโลละ250ครับอันนี้หนูนาเฮาหาง่ายครับผมกิโลละ 200ลกขนพร้อม
เจ็ด
ประกอบอาหารเลยครับพี่น้องครับผม
เจ็ดบ่วงครับ ป๊าดนี่โต๊ะ
ยัง
นี่โต๊ะสิ ตัวใหญ่นี่ขนาดห้อยเองสิ
อันนี้ห้อยนี่ติ
นะครับ
อ๋อครับเบิ่งห้อยหนูครับตัวใหญ่
มันยางแบบว่าบ่ทันได้น้ำร่องอยู่ขนาดมันไปทั่ว
ไปทั่วอยู่
งานครับพี่เห็นบ่มันซาดมาพี่
เพีย
เอาดักก็บ่ถือเลยครับจังซี่
มันไปมั่วอยู่เนาะจังซี่เนาะ
งาน มันบ่ได้เที่ยวทางอยู่เดี๋ยวตัวเฟี้ยงลมตัวเฟี้ยงแตกอ่ะ
ครับ
มันหูดอีกแล้ว
ยัง ห้อยโหดบ่
หูดบ่ติดว่ะ โอ้
อืด ป้ากี่ขวยแม่
มันได้หูดจนแหลมไหมเขาน่ะ คือมันหลุดว่ะ
บ่หลุดดอกคันหลุดก็นั่นแหล้ว มันต่ำไปได้เต้นผ่านไป
โอ้
ป้าสุดยอดเลย
ปากหูอยู่เขาน่ะชัดเจนเลยวะ
ปากหลุมครับปากหู้
เกาเลยเหรอวะ
เพราะขัดปากหู้จังซี่หู้จังซี่ก็ต่ำดีมันยังแล้ว เขามันเฮาก็ต่ำได้เลยไหม
เอา โจกก็เยอะมาต่ำได้แต่ว่ามันหนูเว้ย สาม
เข้าไป
โอ้ยไปที่ได้แต้มเดียวครับ
แต้มเดียวก็คุ้มแล้วก็ปื๊ดไหมคอนโดไหม ปื๊ดขวยใหญ่ไหม
สี่ อ้าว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 หาซอยกันเด้อบานว่านกับจำนี่แหละเอา
ป้าดโถมันเก่าเด่นเนาะ
ปื๊ดตัวใหญ่เลยพี่น้อง
แต่อยู่นี่นี่มุมนี่หน้าเจ้านี่แกนี่
คือมันออกจากโอ่งเอาติ
เฮ้ย
มันมีอยู่ที่นี่ว่างเงิน
ปล่อยไปในโอ่ง
โอ
โอ้ย
บ่
้ย
เลี้ยงหนูในองค์
เอ้ย
โอ้ยไปแล้วเนาะอันนี้เนาะไม่
ปื๊ดครับ ตัวใหญ่เลยครับพี่น้องครับผม
แม่นอีหลีตัวละนี่แม่
อืด
ออกจากโอ่งเอาเด้นี่ อยู่ในนี่จะว่าหยังแน่เด้อ
ว้าตัวใหญ่เลยวะ
ไปโชคดีคร
เอาหันคือ
ครับ
ับ
วันสิตายเอาหันไหม
เจริญรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองถ้าใครได้ดูคลิปนี้
เอา ไป บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องครับผม ครับ พาพี่น้องลงตรงลงทา ไปหายามหนูครับพี่น้องครับยามหนู แล้วเราก็กลับบ้านแล้วพี่น้องครับผม ครับ จะได้กะมื้อนี้ก็ไว้สักนี้พี่น้องครับผมพบกันใหม่นะครับพี่น้องเด้อครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ